สวัสดีนะครับ คลิปนี้เราจะรับสมัครตัวแทนจำหน่ายนะครับ สินค้าที่เป็นลักษณะของเครื่องจักรนะครับ เครื่องจักร production นะครับ เครื่องจักรต่างๆที่เกี่ยวกับ food นะฮะ เกี่ยวกับอุตสาหกรรมอาหารนะครับ เกี่ยวกับอุตสาหกรรมพลาสติกนะครับ นะ เป็น food machine นะครับ แล้วก็เกี่ยวกับอุตสาหกรรมเคมีภัณฑ์นะครับ นะ เราก็ดีลกับจีนโดยตรงนะครับ ก็รับสมัครตัวแทนจำหน่ายนะครับ ใครเอา เครื่องจักรไปขายได้นะครับ ก็รับค่าคอมไปนะครับ หรือจะมาสมัครเป็นตัวแทนก็ได้นะครับ นะ เป็นเครื่องจักรที่มาจากจีนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เครื่องจักรที่ใช้ในอุตสาหกรรมอาหารนะครับ เครื่องจักรที่ใช้ในโรงงานเคมีภัณฑ์นะครับ เครื่องจักรที่ใช้ใน อุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องนะครับ ต่างๆเหล่านี้นะครับ เราก็ supply แล้วก็ติดตั้งนะครับ supply ติดตั้ง service ครบเซตนะครับ นะ ดังนั้นใครสมัครสนใจมาเป็นตัวแทนจำหน่ายก็ inbox เข้ามานะครับ สวัสดีครับ